Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตั้มจัดไปเนาะวันนี้จะบอกว่าเรามาพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยว ที่เรียกว่าอำเภอที่เล็กที่สุดของประเทศไทยเนาะก็คือเกาะสีชังนั่นเองวันนี้ก็คือเราจะพาท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวที่เกาะสีชังสองวันหนึ่งคืนสำหรับท่านใดที่อยากมาเกาะสีชังเนาะอันดับแรกคือเราก็ต้องมา ท่าเรือเขาเรียกว่าเกาะลอย ก็รอบแรกรอบแรกก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าจากนั้นก็คือรอบที่สองที่ผมกำลังจะเดินขึ้นไปเขาเรียกว่า ไปยัง ท่าเรือเนาะก็คือแปดโมงเช้า ส่วนห้องที่ผมจองก็คือ หนึ่งพัน บาทที่ติดเออเขาเรียกว่าติดริมทะเลเลยนะผมก็ไม่รู้หรอกว่า บรรยากาศหรือว่าที่พักเป็นอย่างไร แล้วสถานที่ท่องเที่ยวอยู่บนเกาะมันมีอะไรให้เราค้นหาบ้างตลอดระยะเวลาสองวันหนึ่งคืนจากนั้นครับแล้วก็คือ เขาเรียกว่า บนเกาะเนาะมันใช้ชีวิตอย่างไรเนาะสำหรับค่าใช้จ่ายเขาจะสมคำล่ำลือไหมคือมันแพงมันแพงจริงๆไหมคือแบบว่าขอข้าวของมันจะแพงไหมก็ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะว่าเออจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการท่องเที่ยวสองวันหนึ่งคืนของเรานะครับ
ราคานั่งเรือจากเกาะลอยไปเกาะสีชังก็ประมาณ ห้าสิบ บาท ไปกลับก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาท เมื่อท่านผู้ชมถึงเกาะสีชังแล้วเราสามารถนั่งรถเที่ยวรอบเกาะได้ เช่น รถสามล้อสกายแล็บรถสองแถว หรือว่าเช่ามอไซค์ขี่ ส่วนตัวผมคือเลือกที่จะเช่ามอไซค์ขี่เพราะว่ามันสะดวกสบายสำหรับการเดินทางในครั้งนี้
เนี่ยครับสำหรับที่พักของผมครับเมื่อกี้คือต้องบอกว่าก็คือมอไซค์เนาะที่ผมเลย เช่าเขาเลยคือเช่าที่พักนี่แหละก็คือราคาวันสามร้อยเนาะอันนี้ก็คือด้านในครับที่พักของเราครับก็คือนี่ครับเปิดให้ดูครับ นี่ครับห้องน้ำครับผมว่าโอเคนะคือห้องราคาหลักพันนะนี่นะ ห้องราคาหลักพันปุ๊บแล้วก็คือเปิดผ้าม่านปุ๊บ นี่ครับเราเห็นทะเลเลยครับ คือเปิดผ้าม่านปุ๊บก็เห็นทะเลครับ ส่วนในรีสอร์ทที่ผม เข้าเข้ามาเช่าเนาะก็คือรวยบาร์เนาะ รวยรวยบาร์รีสอร์ทแล้วถ้าใครอยากมาเช่าก็คือมาได้นะจริงต้องบอกว่าก็โอเคแหละคือสำหรับราคา หนึ่งพัน เนาะที่เรามาเขาเรียกว่ามาพักคืนหนึ่ง สำหรับที่ผมเดินขึ้นมานี่เนาะก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับเราสามารถที่จะขึ้นไปเขาเรียกว่าสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ด้านบนเนาะแล้วเราก็จะเห็นเขาเรียกว่ามุมของเกาะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าว่าด้านบนมีอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าผมก็ขับรถมาเรื่อยๆนะอย่างว่าเนาะ <laughs> คือต้องบอกที่เที่ยวเยอะมากแต่ว่าคือเรา เราก็ไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างก็คือเราขับไปเราเห็นไอ้ยอดขาวๆนู่นน่ะ คือก็ไม่รู้ว่ามันอะไรจริงนะยอดขาวๆบนนู้นน่ะคือเอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าว่าไอ้ยอดขาวบนนู้นมันเป็นอะไรเนาะ ต้องบอกว่าถ้าผมเดินขึ้นไปด้านบนเนาะคือก็เป็นสถานที่เที่ยวของเกาะสีชังอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวครับนั่นก็คือรอยพระพุทธบาทจำลองที่อัญเชิญมาจากอินเดียเนาะ เราก็จะไปดูด้านบนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะคือรอยพระพุทธบาท ที่อัญเชิญมาจากอินเดียนะครับ
รอยพระพุทธบาทจำลองประวัติความเป็นมา พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นดำรงราชานุภาพทรงอัญเชิญมาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย รัชกาลที่ห้าทรงอัญเชิญขึ้นประดิษฐานบนไหล่เขาพระจุลจอมเกล้าเพื่อเป็นสักการะบูชาแก่ผู้นับถือศาสนาพุทธ มีการสวดมนต์ทำพิธีเป็นการเฉลิมฉลองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า
และนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่เที่ยวของเกาะสีชังนะครับต้องบอกว่าคือมันก็อยู่ใกล้ๆกันกับไป รอยพระพุทธบาทจำลองเนาะเราก็เดินมาทางซ้ายมือก่อนขึ้นไปไหว้ เขาเรียกว่ารอยพระพุทธพระพุทธบาทจำลองเนาะส่วนที่นี่ก็คือเขาเรียกว่ายอดพระจุลจอมเกล้าเนาะเราจะเห็นเขาเรียกว่า <laughs> วิวสูงมากๆเลยแต่ว่าเราต้องเดินขึ้นไปนี่ ขึ้นไปด้านบนจริง นี่ผมก็เดินมาคนเดียวมา นี่ผมก็เดินมาคนเดียวนะจริงนะคือก็ไม่รู้ว่าจะเฮ้ยเจออะไรบ้างวะจริงนะ <laughs> เนี่ยเดินมาคนเดียวเพื่อท่านผู้ชมจริง เราจะพาท่านผู้ชมไปดูยอดพระจุลจอมเกล้าเนาะว่าข้างบนอ่ะมันมันเป็นอย่างไรบ้าง พระเจ้าเนี่ยคืออะไรเนี่ย <laughs> เขาสร้างไว้ใหญ่โตมากเลย เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปด้านบนเนาะ ไปดูว่า ข้างบนมันเป็นอะไรวะ <laughs> ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แต่ว่าเหนื่อยมากเลยโอ้โหข้างบนนี้ก็คือไอ้เสาธงอักษรางนะ เราเดินขึ้นมาด้านบนปุ๊บเราเห็นวิวครับ โอ้โห นี่ เราเห็นวิว ของเกาะสีชังหมดเลย นี่เราเห็นวิว ของเกาะสีชังหมดเลย แล้วเราก็จะเห็นเขาเรียกว่า ตรงที่เรามา ตรงที่เรามาตรงที่ท่าเรือ เกาะลอย ก็เห็นนะ ท่าเรือเกาะลอยฝั่งไหนไม่รู้ <laughs> อย่างว่าเนาะ คือมันเห็นมุมเขาเรียกว่า สามร้อยหกสิบองสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย เนี่ย เนี่ยผมถ้าผมเดินไปด้านนู้นก็ผมก็เห็นวิวอีกเหมือนกันนะ โอ้โห Amazing มาก ด้านบน โอ้โห ด้านบนวิวแบบโอ้โหหลักล้านเลยจริงๆนะ ไม่น่าเชื่อ คุ้มมากๆเลย ที่เราเดินขึ้นมาด้านบน จริงๆ ต้องบอกว่าโหสุดยอดเรามาเห็นนี่ วิว อะไรขนาดนี้จริงๆเนาะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าให้ยกเสาธงขึ้นบนยอดเขาสูงที่พระราชทานนามชื่อว่ายอดเขาพระจุลจอมเกล้าเสาธงอัสดางสำหรับใช้ในการบอกข่าวเพื่อส่งโทรเลขซึ่งเป็นวิธีแจ้งข่าวไปยังกรุงเทพที่รวดเร็วที่สุดในสมัยนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างสะพานบริเวณชายทะเลด้านทิศตะวันออกพระราชทานนามชื่อว่าสะพานอัสดาง สร้างขึ้นที่เกาะสีชังพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่
สถานที่แห่งนี้ต้องบอกว่าก็คือเป็นเขตพระราชวังเนาะพระราชวังจุฑาธุราชสถานเนาะ ก็จะมีเขาเรียกว่าเรือนไม้ที่สร้างในสมัยรห้าเนาะก็คือเป็นพระราชวังแห่งเดียวของประเทศไทยที่อยู่บนเกาะสีชังนะหรือว่าอยู่บนเกาะเลยแล้วกันเป็นพระราชวังที่อยู่บนเกาะ แห่งเดียวของประเทศไทยเนาะ
เรือนไม้วัฒนาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเป็นอาศัยฐานเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เพื่อเป็นที่พักฟื้นสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติต่อมาใช้เป็นเรือนประทับของพระราชวงศ์ พระเจดีย์อุโบสถวัดอัสดางคณิมิตรพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระกรุณาให้โปรดเกล้าให้สร้างวัดอัสดางคณิมิตรเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า แทนวัดปลายแหลมที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม
นี้ก็เป็นชายหาดถ้ำพังเนาะ บริเวณนี้คือเป็นชายหาดที่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้ข้างบนก็คือมีเต็นท์ที่เขาเรียกว่าเออสามารถที่จะรับประทานอาหารได้แล้วก็คือมีกิจกรรมทางน้ำก็คือบานาน่าโบ๊ทแล้วก็คือเรือคายักเนาะ ถ้าใครมาเกาะสีชังแล้วอยากเล่นน้ำก็มาที่นี่เลยนะคือ ไปหาดถ้ำพังนะ ส่วนวันนี้ผมก็จะเก็บบรรยากาศถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมสวยๆครับ และในช่วงนี้ครับในช่วงเย็นๆครับก็คืออีกหนึ่งสถานที่เที่ยวของเกาะสีชังนั่นก็คือสะพานวชิราวุธทำไมเราต้องมาสะพานวชิราวุธตอนเย็นๆ ผมต้องบอกเลยว่าถ้าท่านมาในช่วงเย็นๆท่านจะเห็นเขาเรียกว่าพระอาทิตย์เป็นลูกไฟ แล้วหายไปกับสายน้ำหายไปกับทะเลท้องทะเลมันจะเป็นภาพที่เราจะได้ภาพที่มันแบบสวยมากๆตอนนี้ผมก็แค่รอนะจุดนี้ถ้าจะเรียกอีกจุดหนึ่งก็คือช่องเขาขาด เขาเรียกว่ามันจะมีเอ่อจุดมุมถ่ายวิวประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแหละจริงนะนี่ มุมถ่ายวิวทะเลในช่วง เช้าๆก็มาได้นะ หรือว่าบ่ายๆก็ร้อนเกินไปแต่ผมแนะนำว่าให้ค้างคืนดีกว่าครับ ถ้าเราค้างคืนคือเราสามารถที่จะเที่ยวรอบเกาะได้ ได้นะขนาดขนาดขนาดผมมา ค้างคืนสองวันหนึ่งคืนผมยังเกือบจะเที่ยว เที่ยวเลยเขาเรียกว่าเกาะสีชังไม่ทั่วเลยจริงเกือบทำคลิปไม่ทั่วเลยจริงแต่ถ้าท่านมาแค่เออ มาแค่แบบเฮ้ยมาเช้าเย็นกลับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเออเที่ยวไม่หมดอ่ะจริงเพราะว่าสถานที่เที่ยว มันเยอะจริงๆขณะนี้ครับผมก็รอแค่พระอาทิตย์ตกดินเนาะเรามารอดูชมพร้อมกันพระอาทิตย์พระอาทิตย์ตกดินของเกาะสีชัง จะสวยงามเพียงใด ต้องบอกว่าผมมาเที่ยวเกาะสีชังแล้วผมก็อยากกินปลาหมึกสดๆที่เกาะสีชังเนาะนี่ครับปลาหมึกสดๆเลยครับนี่ครับ นี่ครับ คือมาเที่ยวท่องเที่ยวที่เกาะสีชังนะไม่ใช่ว่าจะจะมีแค่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะนะแต่ว่ามันมันมันมีกลางคืนอ่ะมันมีสถานที่เขาเรียกว่า ของกินเนี่ยยามค่ำคืนถนนคนเดินที่เกาะสีชังก็มีถ้าใครเออดูคลิปของตั้มจัดไปก็ลองมาเดินดูได้เขาเรียกว่า เออมันอยู่ตรงเซเว่นที่เกาะสีชังอะจริงนะ เซเว่นที่เซเว่นที่เกาะสีชังมันมีแค่ที่เดียวใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ตรง ใส่ จี พี เอส ไปเลยว่าเซเว่นเกาะสีชังอะจริงทางที่เราขึ้นมาจากไอ้เขาเรียกว่าท่าเรือจริงนะ ก็จะตกกลางคืนมาปุ๊บมาเดินปุ๊บเราก็จะเห็นในถนนคนเดินลองมาชิมดูได้ตอนนี้ผมกำลังรอชิมอันนี้อยู่ นี่ ต้องบอกว่าผมก็สอบถามแม่ค้าเนาะคือแต่ก่อนอ่ะมันมีร้านขายของอ่ะเต็มสองข้างทางเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากสภาวะโควิดระบาดเนาะแล้วทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอ่ะคือลดน้อยลง เออก็เลยทำให้เขาเรียกว่าร้านแถวนี้ ก็คือ อาจจะลดน้อยลงอาจจะไม่ค่อยมีแต่โดยรวมแล้วก็ยังมีของกินในยามค่ำคืนอยู่ที่ ถ้าใครมาเที่ยวเกาะสีชังก็ลองลองเดินมาดูได้คือ ลอง เดินมากินดูได้ก็คือไอ้ตรงที่เขาเรียกว่าถนนคนเดินเกาะสีชังเนาะก็ตรงเซเว่นเพราะว่าเซเว่นมันมีอยู่ที่เดียวที่เกาะสีชังเนาะ วันนี้ผมก็พามารีวิวเขาเรียกว่า ของกินที่นี่แล้วผมจะกลับที่พักผมแล้วเหนื่อย เหนื่อยทั้งวันแล้วพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันใหม่ครับท่านผู้ชม
พระอาทิตย์กำลังขึ้นบนท้องฟ้า นั่นหมายความว่าทุกๆอย่างกำลังเริ่มต้นขึ้น ถึงแม้ว่าผมจะอยู่บนเกาะสีชังเป็นวันสุดท้ายของการท่องเที่ยวในครั้งนี้ แต่ว่าในความทรงจำณเกาะสวรรค์แห่งนี้จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป และสักวันหนึ่งจะกลับมาเที่ยวอีกครั้ง การเดินทางค้นพบอะไรมากมาย สิ่งนั้นทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น และทำให้เราเติบโตมากขึ้นนั่นเอง